หลวงตาบุญชื่นเริ่มเดินธุดงค์ต่อแล้วนะครับมาเร็วมาเร็ว โอ้วิ่งกันมาใหญ่เลย <laughs> เออมามา ถอดหมวกก่อน ก็พอก็พอไปฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้น ไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นไปนู้นฝั่งนู้น ไปไปฝั่งนู้นเลยเร็ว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  ไปทางนู้นไปนู้นเลยไปนู้นเลยไปนู้นไปนู้นเร็ว บอกไปบอกไปฝั่งนู้นเลยไปฝั่งนู้นเลย ไปฝั่งนู้นเลย เออไปนู้นไปนู้นนั่งเลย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  อ่ะ ชี้หน่อ ชี้หน่อคือ ไปนู้นเลยไปนู้นไปนู้นมา ชี้หน่อ ผมพูดภาษากะเหรี่ยงเป็นแล้ว หมวกก็ครบเพาะ ใช่ป่ะหมวกครบเพาะ
ไปต่อไปโน่นเลยนะ
อ่าครบเพาะครบเพาะ
ต่อไปไปเออเอาได้พลังเติมพลังเดินเอาบุญ อ่า อ่าเดินกับหลวงตาอ้าวเป็นกำลังใจให้หลวงตา
ครับนี่โอ้ยมีเกือบร้อยนะครับนี่ มันเดินตามหลวงตาพอหลวงตาออกก็เลยมาเคาะให้พรอีกครั้งพอครบเพาะครบเพาะครบเพาะ อ่า โมทนาบุญนะครับ โมทนาบุญนะนะครับบ้านแม่โอเกะนะครับหลวงตาท่านเริ่มเดินธุดงค์ ครับนี่คือภาพบรรยากาศนะครับมาบันทึกคลิปไว้ก่อนนะฮะ ไปสดไม่ทันหลวงตาออกพอดีนะครับพอดีนั่งเก็บผ้าใบอยู่ นะครับอนุโมทนาบุญกับท่านนะครับพี่น้องชาวกะเหรี่ยงพุทธนะฮะของในเขตอำเภอท่าสองยางนะครับมา อนุโมทนาบุญเน้อ เดินกันเป็นแถวเป็นแนวนะครับนี่เป็นครั้งแรกนะที่มีชาวกะเหรี่ยงพุทธมาเดินกันนี่โอ้อุ้มลูกด้วยเดินไหวเนี่ยอุ้มลูกก็อุ้มนะ โอ้เก่งจริง สุดยอดเลยนะฮะอ้าวอ่าเดินตามไปเลยเป็นแถวเลยเนอะระวังรถเด้อระวังรถกันเด้อ ระวังรถกันนะระวังรถกันด้วยนะอันนี้เดินไหวอะลูกเดินไหวไหม ไหวไหมไหวนะโอ้เก่งจังเลย เออเอาเดี๋ยวผมไปเก็บของ